ก็ นี่ก็คือวิถีชาวนาเนาะ ก็แต่ละท้องที่เขาจะมีการขุดสระไว้เพื่อสิ่งนี้แหละ เก็บกักน้ำไว้เวลา ฤดูหน้าแล้ง ริมสระก็จะมีการปลูก ต้นไม้ปลูกกอไผ่ไว้เพื่อยึด ตลิ่งไม่ให้ ตลิ่งพังเนาะ จิ้งเหลน เห็นไหมนี่สิ่งมีชีวิต อีกชนิดหนึ่ง เขาสงสัยเขามองเรานี่แหละ ต้นนี้บางท้องที่เขาเรียก ต้นอีทกเนาะ ต้นผักอีทก นี่ยอดของเขา สามารถกินเป็นน้ำพริกได้ มีผลด้วยนะผล ทางนี้เขาเรียกตึงตังหมากตึงตัง เนี่ยต้นตึงตังนี่แหละเป็นลักษณะอย่างนี้ผลของเขา แต่เราก็ไม่เคยทานผลของเขาหรอก แต่มีนกมากินอยู่เนาะมีนกมากินอยู่ นี่แหละคือธรรมชาติ ถ้าเรารู้ว่า กินได้ก็คือกินได้เป็นลักษณะของการเรียนรู้ นี่แหละคือธรรมชาติคือให้อาหาร ให้ที่อยู่อาศัยและก็ยารักษาโรคเนาะนี่ก็เป็นผักอีทก หรือเป็น บ้านเราเรียกตึงตัง ต้นหมากตึงตัง นี่แหละ มีหลายชนิดที่เป็นสมุนไพร อยู่บริเวณริมสระก็ตัวนี้เขาเรียกว่าหนามเล็บแมวนะ ต้นหนามเล็บแมว ใบลักษณะของเขาเหมือนพุทรา ผลของเขาทานได้เม็ดเล็กๆเวลาดิบจะออกสีเขียวสุกแล้วจะออกเป็นสีดำๆ ส่วนนี้ก็เป็นต้นใบสาบเสือเนาะนี่ ที่มดเกาะอยู่ใบสาบเสือ ก็อยู่นู่นก็มีแต่ใบสาบเสือเนาะด้านล่าง ส่วนด้านล่างก็จะเป็น ไผ่ที่เขา เอาลงไว้เป็น ที่หลบของปลาเนาะ ก็มีฝูงปลาน้อยใหญ่ว่ายเล่นอยู่เนาะ นี่คือธรรมชาติ เดี๋ยวพามาดู อีกต้นไม้โบราณอีกชนิดหนึ่ง บางท่านอาจจะไม่รู้จักเนาะนี่คือยังต้นไม่ใหญ่ นี่แหละคือต้นกระบก นี่คือต้นเล็กๆต้นกระบกนี่ ยอดอ่อนของเขา ใบของเขาก็จะเป็นลักษณะนี้นี่คือลักษณะลำต้นของเขาสีผิวต้นเขา นี่คือต้นกระบก กระบอกจะมีผล เวลาสุกจะร่วงลงพื้นแล้วก็ วัวควายชอบทานเนาะมีรสชาติออกเปรี้ยวเปรี้ยวอมหวาน ก็ มนุษย์เราก็สามารถทานได้ แล้วก็ เมล็ดด้านในจะมี เมล็ดเราต้องผ่าเปลือกแข็งเข้าไปจะเจอเมล็ด มีความมัน นะมีรสชาติเหมือนกับถั่วบางชนิดนะ นี่แหละคือกระบอก ลักษณะต้นกระบอกเนาะ ส่วนตรงนี้ก็คือ พามาชมพันไม้นานาชนิดเลยวันนี้ นี่ก็คือตะขบ ตะขบนี้ก็ทานได้เนาะผลไม้ป่าชนิดนึง นี่ลูกของเขาตะขบ แต่ยังไม่สุกเนาะถ้าลูกสุกจะออกเป็นสีแดงๆ นะ นี่แหละคือธรรมชาติ ให้อาหารที่อยู่อาศัย แล้วก็ยารักษาโรคเนาะ ส่วนไผ่นี้เป็นไผ่ที่ ได้นำมาปลูก เขาเรียกว่าไผ่กิมซุงลักษณะของไผ่กิมซุง นะ บริเวณนู้นก็จะเป็นสวน ฝรั่งกิมจูเนาะ ก็ ไม่ได้ดูแลมากเท่าไหร่ คือปล่อยตามมีตามเกิดเนาะ เราไม่ได้ตกแต่งโน้มกิ่ง ทางคุณพี่เขาไม่ได้โน้มกิ่งไม่ได้ตกแต่ง เพียงแค่ปล่อยปลูกแล้วก็ตามธรรมชาติเลย ถ้ามีการโน้มกิ่งให้แตก ช่อแตกดอกมีการ ใส่ปุ๋ยก็จะมีผลเยอะ นี่คือฝรั่งกิมจู พันธุ์กิมจูเนาะ นี่ก็มะม่วง เขาเรียกว่าม่วง พันธุ์โชคอนันต์ แต่ผลหมดแล้วต้นนี้ นี่ก็คือมะกรูดนี่แหละใบมะกรูด ใบเล็กๆอย่างนี้หอมนะใบเล็กๆอย่างนี้หอม หอมมากเลย ต้นใหญ่นะ นี่คือใบมะกรูดนะต้นมะกรูด นี่แหละ สามารถเป็นสินค้าขายได้เหมือนกัน นี่แหละ ใบมะกรูดใช้ในเครื่องต้มยำลาบก้อย แล้วก็ต้มยำผัดต่างๆ จะต้องมีส่วนผสมของสมุนไพรชนิดนี้เนาะใบมะกรูดนี่แหละ เป็นสมุนไพรด้วย อะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้เนาะเอาคลิปนี้สั้นๆ พอ พาชมต้นไม้นานาชนิด แล้วก็มาดูบ่อน้ำเนาะของพี่ชายแล้วก็มีปลาแบกว่ายเนาะในน้ำก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราเนาะขอบคุณมากจ้า